มันว่าชิคจ้า มันวชิกจะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุกตานะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะซึ่งอยู่ในหน้าที่54นะคะนักเรียนทีนี้นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วคุณครูได้ยกตัวอย่างสัตว์อะไรคะนักเรียนมาให้นักเรียนดูก็คือ นกแก้วกับปลาทองใช่ไหมคะแล้วก็มาบอกหน้าที่ของนกแก้วหน้าที่ของส่วนต่างๆของนกแก้วแล้วก็ปลาทองไปใช่ไหมคะแล้วก็มอบหมายงานให้นักเรียนทําใช่ไหมในหน้าที่53ชนิดของสัตว์นะคะหน้านี้คุณครูก็ให้คะแนนใช่ไหมคะหน้านี้เก็บคะแนนเนาะ,ะทีนี้นะคะเราก็เข้าสู่เรื่องนะคะ เข้าสู่กิจกรรมมารู้จักสัตว์กันไหนนะคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะคุณครูขอทบทวนลักษณะส่วนต่างๆของสัตว์ก่อนเนาะอย่างนะคะโครงสร้างภายนอกหรือส่วนต่างๆของช้างใช่ไหมคะช้างก็จะมีหูตาหางจมกูกขาปากนะคะนักเรียนสังเกตดูนะหูทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ฟังเสียงส่วนต่างๆใช่ไหมคะตาก็ มองสิ่งต่างๆหางก็ทําหน้าที่ทรงตัวเหมือนนุกแก้วเลยเห็นไหมคะหางก็ทําหน้าที่ทรงตัวใช่ไหมจมกูกทาหน้าที่ดมกลิ่นหายใจใช่ไหมคะขาทาหน้าที่เคลื่อนไหวปากทําหน้าที่กินอาหารส่วนจมกูกของช้างนี่เป็นยังไงคะเป็นงวงเห็นไหมคะนี่ใช้หยิบจับอาหารนะคะเนี่ยอ่าต่อไปคะ่ะมาดูตัวอย่างของ ยีราฟนะคะนะักเรียนอันนี้เป็นยีราฟนะคะยีราฟหูก็ทําหน้าที่อะไรคะฟังเสียงส่วนต่างตตาก็มองดูใช่ไหมคะหางก็ทรงตัวจมกูกดมกลิ่นหายใจขาเคลื่อนไหวปากเป็นยังไงกินอาหารใช่ไหมคะต่อไปปลาค่ะนะักเรียนปลาเกล็ดปลาทําหน้าที่อะไรคะป้องกันอันตรายนะคะตาก็มองดูสิ่งต่างๆหางก็ ทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวนะคะจมูกดมกลิ่นค่ะเห็นไหมปลาเนี่ยมีจมูกนะคะน,นักเรียนจมูกแต่ไม่ได้ใช้หายใจนะคะปลาใช้จมูกในการดมกลิ่นคะ่ะคลีบนะคะทําหน้าที่อะไรคะทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวหรือว่าใช้ว่ายน้ําไปมานั่นเองหางด้วยนะคะหางก็ใช้ทรงตัวแล้วก็ว่ายน้ําไปมานะคะปากของปลา,าทำหน้าที่กินอาหารนะคะต่อไปนะคะเราก็มาดูงูค่ะน,นักเรียน งูงูเนี่ย네นักเรียนนักเรียนเห็นไหมคะลำตัวงูทำหน้าที่อะไรคะงูมีขาไหมคะนักเรียนไม่มีขาค่ะเหมือนปลาเลยใช่ไหมปลาก็ไม่มีขาแต่ก็ต้องมีส่วนต่างๆที่ทําหน้าที่ให้ปลาเนี่ยเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมคะ่างูก็เหมือนกันค่ะงูเนี่ยไม่มีขานะคะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่กล้ามเนื้อของเขาก็คือลําตัวนะคะกล้ามเนื้อของงูอยู่ที่ลําตัวค่ะลําตัวใช้ ในการเคลื่อนที่ของงูจำไว้นะคะเด็กๆหางราคานักเรียนหางงูทําหน้าที่เคลื่อนที่และทรงตัวนะคะตาของงูทาหน้าที่อะไรคะทาหน้าที่มองสิ่งต่างๆจมูกของงูก็คือดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะคะปากของงูคือกินอาหารค่ะนักเรียนที่คุณครูคยุกตัวอย่างมาเนี่ยนักเรียนเป็นยังไงคะสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะทาหน้าที่ก็ไม่เหมือนกันค่ะนักเรียนก็จะมีเหมือนกันแค่ใช้ตาใช่ไหมคะตาในการมองดูหูมีไว้ฟังเสียงนะคะ,ะปากมีไว้กินอาหารนะคะอันนี้คือก็จะเหมือนกันหน่อยแต่ว่าถ้าลักษณะนะคะนะักเรียนลักษณะของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันคะ่นะนักเรียนแล้วก็ทําหน้าที่ก็แตกต่างกันด้วยเนาะนะักเรียนเห็นไหมคะจมูกช้าง นะกับงวงช้างเป็นยังไงคะเหมือนกันกับจมูกแมวจมูกปลาหรือเปล่าคะไม่เหมือนใช่ไหมคะแล้วก็ช้างเนี่ยยังใช้จมูกในการเป็นยังไงคะหยิบจับอาหารใช่ไหมคะ,ะหยิบจับอาหารเข้าปากนะคะช้างต่อไปนะคะมาดูคะ่ะนกคะ่ะนักเรียนอาจจะงอยปากนักเรียนเห็นไหมคะปากของเขาเนี่ยปากของนกเนี่ยอันนี้เป็นนกอินทรียนะคะนักเรียนนกอินทรีย์เป็นนกที่กินสัตว์นะคะนักเรียนอ่ะ กินสัตว์เป็นอาหารอ่าปากของนกอินทรีย์เนี่ยตรงที่จะเป็นจงอยแหลมๆเนี่ยทำหน้าที่อะไรคะเอาไว้จิกอาหารค่ะนักเรียนจิกกินอาหารนะคะปีของนกท,ทั่วไปก็คือช่วยในการบินนั่นเองนะคะทาให้นกเนี่ยบินได้ใช่ไหมหางทําหน้าที่กําหนดทิศทางนะคะทรงตัวหรือว่ากําหนดทิศทางนั่นเองเนาะตาทาหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆค่ะนักเรียนจมูกนะคะดมกลิ่นแล้วก็หายใจคะ่ะ แล้วก็กรงเล็บนะคะนะคักเรียนเห็นไหมคะเล็บของนกอินทรีเนี่ยโอ้โหแหลมมากนะคะนะคักเรียนนะทาหน้าที่เกาะกิ่งไม้เกาะต้นไม้แล้วก็เอาไว้ล่าเหยื่อนะคะล่าเหยื่อแล้วก็เป็นไงคะโอ้โหใช้ใช้ใชกรงเล็บใน,นี่นักเรียนไปจิกไปแบบไปเกาะเอาอ ไปจับเอาอสัตว์นะคะนักเรียนที่มันบินอยู่บนฟ้าเลยทีนี้มันมองเห็นสัตว์ที่อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยมันพร้อมที่จะล่าเหยื่อแล้วพร้อมที่จะกินแล้วก็บินมาจิกเอาเลยนะคะนักเรียนใช้ขาจิกใช้ปากจิกด้วยนะคะใช้ขาเนี่ยเกาะเอาไว้แล้วก็ใช้ปากเนี่ยจิกนะคะจนสัตว์ที่จะเป็นอาหารของนกอินทรีนักเรียนก็ตายใช่ไหมคะก็กลายเป็นอาหารของนกอินทรีในที่สุดใช่ไหมคะต่อไปนะคะนักเรียน ทั้งที่แล้วคุณครูได้ยกตัวอย่างใช่ไหมคะเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของนกแก้วแล้วก็ปลาค่ะนะักเรียนนกแก้วมีปากเป็นยังไงคะนี่ค่ะปากนกแก้วอันนี้คือปากปลา,าค่ะนะักเรียนมีลักษณะเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ดวงตาล่ะคะดวงตาก็คล้ายคายกันใช่ไหมคะนี่ดวงตาปลาเนี่ยก็จะสามารถลืมตาในาน้ําแต่ว่านกเนี่ยเป็นยังไงคะ ลืมตาในน้ำได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะปลาเนี่ยใช้ครีบครีบครีบบนครีบล่างครีบท้องครีบก้นแล้วก็ครีบหางเนี่ยในการเคลื่อนไหวนะคะส่วนนกใช้ป,ปีกในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปมาต่างๆใช่ไหมคะนกมีขาแต่ปลามีขาไหมไม่มีค่ะฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนกกับปลาเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนค่ะสัตว์ต่างๆที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูก่อนหน้านี้ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะเราก็จะมาสรุปนะคะนักเรียนว่าจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในบทนี้เนี่ยนักเรียนเราได้อะไรบ้างนะคะก็คือสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีส่วนต่างๆหลายส่วนแต่ละส่วนมีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าสืออันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะเป็นรูปสัตว์หขนไหม มีเสือมีนุกมีเต่าค่ะแล้วก็มีอ่ามีกบนะคะอาจจะเป็นคางคกก็ได้นะคะนี่ะมีผีเสื้อมีปลาแล้วก็มีปลารารังนะคะเป็นยังไงคะทีนี้สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนักเรียนมีลักษณะเหมือนกันไหมเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันคะเด็กๆแตกต่างกันคะ่ะนักเรียนยหนีเห็นไหมคะปลาการังนะคะนักเรียนไม่ใช่พืชนะคะนักเรียนปะาการังเป็นสัตว์นะคะเด็กๆอย่าสับสนนะคะ ปาลาคารังไม่ใช่พืชค่ะปลาการังเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ําทะเลนะคะต่อไปเราก็มาตอบคําถามฉันรู้อะไรนะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยค่ะในหน้าที่57ค่ะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนไปที่หน้า57เลยนะคะข้อที่1ค่ะนักเรียนส่วนต่างๆของสัตว์มีลักษณะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรอาส่วนต่างๆของสัตว์มีลักษณะยังไงคะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเช่นตามีลักษณะเป็นยังไงกลมมีสีดำตรงกลางนะคะบาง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 ตัวเนี่ยนักเรียนาสัตว์บางตัวก็มีตาสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองใช่ไหมคะ,ะต่อไปนะคะยกตัวอย่างอะไรอีกคะจุดๆมีลักษณะ,ะคุณครูใช้เป็นปากนะคะปากมีลักษณะยังไงคะนักเรียนกลมหรือว่าแหลมนะคะเห็นไหม อย่างนักเรียนเห็นปลากับนกไหมคะปลาเนี่ยจะมีปากกลมใช่ไหมคะนกจะมีปากเป็นไงแหลมใช่ไหมคะตรงตรงปากนกเนี่ยนักเรียนนกเนี่ยตรงปากนกก็จะมีเอาไว้จิกอาหารใช่ไหมคะจิกกินอาหารเนาะต่อไปนะคะข้อที่2ค่ะข้อที่2เขาให้นักเรียนนะคะโยงเส้นนะคะโยงเส้นส่วนต่างๆของสัตว์ กับหน้าที่ข้อที่2เนี่ยส่วนต่างๆของสัตว์ทําหน้าที่อะไรนะคะ,ะมาดูนะคะส่วนต่างๆของสัตว์มีอะไรบ้างคะมีครีบมีเขามีตามีหูจมกูกปากปีกขาและตีนเห็นไหมคะสัตว์เนี่ยเราจะไม่เรียกเราจะไม่เรียกว่าเท้านะคะสัตว์เราจะเรียกว่าตีนนะคะจําไว้นะ ถ้าคนเนี่ยเราเรียกว่าเท้าแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เราเรียกว่าตีนขาและตีนใช่ไหมคะทีนี้มาดูหน้าที่ของส่วนต่างๆมีคําว่าอะไรบ้างฟังเสียงดมกลิ่นกินอาหารป้องกันตัวเดินยืนวิ่งช่วยให้ว่ายน้ำได้มองดูช่วยให้บินได้ ทีนี้นักเรียนมาบอกคร like ูได้ไหมเอ่ยว่าครีบเป็นของสัตว์ชนิดใดคะนักเรียนปลาใช่ไหมคะเป็นจมพวกปลาใช่ไหมคะครีบเนี่ยทำหน้าที่อะไรเอ่ยครีบนะคะนักเรียนทําหน้าที่ช่วยให้ว่ายน้ําได้ต่อไปเขาค่ะเขาทำหน้าที่อะไรนะเขาป้องกันตัวนะคะตาะคะนักเรียนตาทําหน้าที่อะไรคะตาตาทําหน้าที่มองดูต่อไปหูค่ะ หูทำหน้าที่ฟังเสียงจมูกทำหน้าที่อะไรดมกลิน่นปากทำหน้าที่อะไรคะปากทำหน้าที่กินอาหารปีกทำหน้าที่ช่วยให้บินได้ขาและตีนทำหน้าที่เดินยืนวิ่งนะคะทีนี้ต่อไปเลยนะคะเราก็จะไปทำข้อที่3นะคะใครที่ไม่ทันสามารถย้อนกลับดูวิดีโอของมืครูดได้เลยนะคะ ข้อที่3ค่ะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับส่วนต่างๆของสัตว์เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำไปเติดเดมใช่จ้ะมีคำว่าตาปาดครีบปีกอ่ะมีอยู่4คํานะคะทีนี้เราจะเลือกคำไหนบ้างมาเติมสัตว์แต่และชนิดมีส่วนของร่างกายหลายส่วนเช่นนกมีตาจุดๆ,ๆปีกขาและตีนอ่ะ อะไรไปคะนะักเรียนมันขาดอะไรไปตามีแล้วค่ะตามีแล้วปีกก็มีละขาและตีนก็มีละนุกขาดคําว่าอะไรนุกมีครีบได้ไหมอ่ะเราเติมครีบลงไปได้ไหมไม่ได้ต้องเติมคําว่าปากนะคะนะักเรียนต่อไปปลามีจุดๆปลามีอะไรคะปลามีปลามีปลามีตาใช่ไหมคะนี่ ปลามีตาปากแล้วก็ครีบทำไมเมื่อกี้คุณภูมิไม่บอกว่าปลามีครีบเพราะว่าอะไรคะก็เขาเขียนมาให้แล้วว่าปลาเนี้ยมีครีบแล้วก็มีปากแสดงว่าขาดคําว่าตาไปใช่ไหมคะอ่าต่อไปเลยนะคะแต่ละส่วนทําหน้าที่ต่างๆเช่นตาทําหน้าที่มองดูจุดๆ,ๆทําหน้าที่บินอะไรทําหน้าที่บินคะปีกใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะ จุดๆทําหน้าที่ว่ายน้ําค่ะอะไรเอ่ยทำหน้าที่ว่ายน้าครีบใช่ไหมคะเอาไว้ว่ายน้ํานะคะต่อไปเรามาดูข้อที่4ี่เลยค่ะข้อที่สี่จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรอ่ะเลือกคําไปเติมอีกแล้วนะคะมีอยู่3คมคมีคําว่าหน้าที่ส่วนต่าง,าง,างอ่ะขอโทษทีค่ะนักเรียนมีคําว่าหน้าที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็คําว่าส่วนเนาะ ส, Saint ar, ส, right สัตว affe, ์แต่ละชนิดมีจุดๆของร่างกายหลายส่วนมีคำว่าอะไรคะของร่างกายหลายส่วนเราต้องเติมคำว่าอะไรคะสัตว์แต่ละชนิดมีจุดๆของร่างกายหลายส่วนอะไรเอ่ยนักเรียนสัตว์แต่ละชนิดมีส่วนของร่างกายหลายส่วนซึ่งแต่ละส่วนมีลักษณะและหน้าที่ทําไมกันคะนักเรียน แตกต่างกันนะคะอันนี้น,นักเรียนเขาเอาคําที่คุณครูสรุปให้เห็นไหมคะจาได้ไหมคะก่อนที่เราจะมาทําแบบฝึกหัดคุณครูได้สรุปเอาไว้ใช่ไหมคะจากกิจกรรมนี้เราเรียนรู้อะไรได้บ้างใช่ไหมต่อไปเลยค่ะนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่56เลยคะ่ะหน้าที่56าค่ะนักเรียนตั้งคําถามค่ะนักเรียนตั้งคําถามเกี่ยวกับมารู้จักสัก,กไหมใช่ไหมคะ,ะคาถามตัวอย่างในโจทย์ ปลาได้ยินเสียงหรือไม่อันนี้คือคําถามตัวอย่างเนาะต่อไปคําถามของนักเรียนละคะจะถามว่ายังไงคะของคุณครูจะถามว่ายังไงคะอ่ะของคุณครูก็จะถามว่าคาถามของฉันคือปลามีจมูกหรือไม่อนักเรียนจะเอาอตั้งคําถามใช้สัตว์อื่นๆก็ได้นะคะไม่จาเป็นต้องเหมือนปลาเหมือนคุณครูแล้วก็เหมือนในโจทย์ตัวอย่างนะคะต่อไปค่ะนักเรียน มาดูหน้าที่56งค่ะเรียน56นะคะเป็นคำถามชวนคิดเนาะคำถามชวนคิดค่ะในโจทย์เขาบอกว่านกมีปากไว้กินอาหารแต่ปากของนกต่างชนิดกันจะมีลักษณะแตกต่างกันปากของนกในรูปใดที่เหมาะสมกับการกินเมล็ดข้าวเพราะเหตุใดอะ นักเรียนเห็นไหมคะว่านกเนี่ยนักเรียนก็กินอาหารซึ่งมีปากแหลมทุกตัวเลยนะคะนกเนาะแต่แตกต่างกันแค่ตรงไหนเอยนักเรียนรูปร่างลักษณะใช่ไหมคะรูปร่างลักษณะเห็นไหมคะปากนกอ่ะเหมือนกันเลยแหลมแหลมแต่นักเรียนเห็นตรงโคนปากนกไหมคะอ่ะอันนี้เนี่ยจะยาวแหลมแต่นกพิราบเนี่ยเป็นไงคะจะสั้นใช่ไหมคะอันนี้คือน,ก,อนกกระยางนกกระยางที่เราเห็นอ่สีขาวๆอยู่กลางทุ่งนานะคะนักเรียนคอย ขายาวๆเนี่ยเดินใช่ไหมคะอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยเดินเพื่อเอาไว้จิกสัตว์น้ําใช่ไหมคะกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในน้ํานะคะจิกกินใช่ไหมคะเพราะว่าปากยาวเนาะแล้วนักเรียนคิดว่านกชนิดใดคะนักเรียนที่ชอบกินเมล็ดข้าวนกชนิดใดคะนักเรียนที่มีปากอ่าสหรับกินเมล็ดข้าวก็คือนกพิราบใช่ไหมคะ เหมาะสาหรับกินมเมล็ดข้าวเพราะว่านกพิราบมีปากเป็นยังไงคะลักษณะปากสั้นนั่นเองนะคะนกพิราบเนี่ยจะไม่ไปจิกกินปลานะคะไม่ไปหากินปลาอยู่กลางพุ่งนาเนาะนกพิราบเขาจะอ่ากินข้าวกินมแมลงกินอ่ากินพืชนะคะอันนี้นะคะเอาไว้จิกพืชกินใช่ไหมคะ,มะแมลงบ้างอานนี้นะคะ,มะแมลงตัวหนอนอย่างนี้เนาะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะคุณครูก็พานักเรียนมาทำอ่า แบบบันทึกกิจกรรมนะคะเพียงเท่านี้เนาะั้งหน้านะคะเราก็จะมาขึ้นกิจกรรมที่1.2ค่ะมารู้จักพืชกันไหนใช่ไหมคะอ่าสำหรับคุณครูก็ขอฝากเรื่องให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะนักเรียนเนาะอ่าวันนี้พอแค่นี้นะคะเด็กๆเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ